สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐธิดาชื่อเปิ้ลนะคะ เปิ้ลเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ดีคอนแทค วันนี้จะพาทุกท่านมารับฟังคำบอกเล่าจากคุณลุงคุณป้าที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปแล้ว คุณลุงคุณป้ามีอาการสายตาพร่ามัว แสบคันเคืองตา น้ำตาไหล มองเห็นหยากไย่ลอยไปมา และเป็นต้อต่างๆนะคะ คุณลุงคุณป้าได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปแล้ว มีอาการดีขึ้นอย่างไร เราไปรับฟังคำบอกเล่าจากคุณลุงคุณป้าได้เลยค่ะ
คุณป้ามีอาการแบบเบาหวานขึ้นตาแล้วเป็นตามัวตาเป็นฝ้ากล่องแรกเนี่ยป้ากินหมดไปแผงแผงแรกรู้สึกว่า หลอดไฟมันเป็นเหมือนกับว่ามันขาวๆอะไรอย่างเงี้ยป้ามั่นใจมากเลย
เป็นต้อกระจกตาเสื่อมหลังจากทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีคอนแทคนะครับทำให้เกิดความมั่นใจในการขับขี่รถยนต์ได้มากขึ้นครับ
ตอนนี้เริ่มเป็นต้อกระจกนะคะ แต่ว่าที่อาการหนักๆก็คือเบาหวานขึ้นตาค่ะ
ค่ะ
ประมาณกล่องที่สองมันก็
ค่ะ
เริ่มเริ่มแบบตามันจะมองภาพใสขึ้นนะคะ
ค่ะ
ชัดขึ้น
ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี D-Contact สุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา และสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น D-Contact ช่วยบำรุงดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา อาทิ จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ D-Contact ช่วยส่งเสริมการมองเห็น ช่วยป้องกันจอตาเสื่อม ลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจก ช่วยรักษาการรับสีของตา ดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วย D-Contact
ค่ะ หลังจากที่เราได้ฟังคำบอกเล่าจากคุณลุงคุณป้าไปแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาทางด้านสายตา สายตาพร่ามัว แพ้แสง แสบคันเคืองตาน้ำตาไหล มองเห็นหยากไย่ลอยไปมา วุ้นในตาเสื่อม จอประสาทตาเสื่อม เบาหวานขึ้นตา หรือปัญหาต้อต่างๆ แนะนำให้ทานดีคอนแทคเพื่อไปดูแลดวงตาของท่านได้หากลูกค้าท่านใดที่สนใจสั่งซื้อกับคุณเปิ้ลณัฐธิดา รับประกันท่านจะได้รับของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากสำนักงานใหญ่แน่นอนค่ะ สามารถติดต่อสอบถาม หรือสั่งซื้อได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ